มาอัปเดตข่าวกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะต้องดูแลสุขภาพให้ดีอย่างที่บอกไปเนาะผลิตภัณฑ์ดีๆก็มีมาแนะนำแล้วนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบว่าเฮ้ยภูมิต้านทานเรามันไม่ไหวป่วยได้ง่ายด้วย
ใช่ค่ะ
อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยคุณผู้ชมค่ะคนนี้เราก็ต้องส่งความห่วงใยส่งกำลังใจให้จริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ป่วยนะคะโควิด -19 อยู่นะคะนั่นก็คือบิวกิ้นนั่นเองคุณผู้ชม
อ้าวจริงเหรอ ว้าย
ล่าสุดหลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับ Summer Sonic เนี่ยที่จะจัดขึ้นนะคะจะ
อืม ค่ะ
ไหวจะทันไหมคนรู้ใจอย่างพีพีกฤษฏ์ก็ต้องออกมาบอกเลยสิคะคุณบอกว่าอุ้ยตอนนี้เนี่ยคือแน่นอนแหละเดี๋ยวหายทันแน่นอนนะคะเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ คุณผู้ชมประเด็นนี้นะหลายคนแบบว่าเฮ้ยจับตามองแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพีพีเขาออกงานอีเวนต์ไงคะคุณก็เลยได้พูดถึงนะคะเรื่องราวที่แบบว่าอัปเดตบิวกิ้นหน่อยเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการตอนนี้ของบิวกิ้นเนี่ยทางด้านพีพีบอกว่าเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนก็มีไข้สูงแหละแล้วก็ไอเยอะมากแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ไอแล้วด้วยไข้ก็ลดลงเยอะมากแล้วด้วยโดยพีพีเองเนี่ยก็ได้ส่งกำลังใจให้ทุกวันพร้อมกับเล่นมุกเบาๆนะคะหนุ่มบิวกิ้นนั้นเขาก็จะมีแต่แบบเขาจะมีแต่ไอใช่ไหมแต่ว่าเป็น I love you
อื มจ้า
แบบนี้เขาจะ I love you กลับมาอะไรแบบนี้นะคะโอ้โหขนาดป่วยคุณเล่นหยอดมุกกันน่ารักมากเลยนะคะพร้อมกับเผยอาการป่วยของบิวกิ้นนะคะบอกว่าไม่ได้กระทบกับงานเทศกาลดนตรีขนาดนั้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยก็มีการเตรียมการซ้อมเป็นเดือนน่าจะประมาณ
ค่ะ
80% แหละเหลือเพียงนิดหน่อยแต่อาจจะกระทบบ้างแต่เป็นส่วนน้อยแล้วบิวกิ้นเนี่ยหายทันอยู่แล้วแหละเพราะว่าคนนี้เขาเก่งนะจ๊ะแหมชมกันเลยนะคะแต่ก็เป็นห่วงเรื่องของโควิดที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าตัวพีพีเองนั้นนี่ก็เคยเป็นมาก่อนแล้วแหละแล้วก็มีผลกระทบหลังจากที่หายทั้งไอทั้งเหนื่อยอ่อนแล้วก็บิวกิ้นก็อาจจะมีซึ่งเราก็เป็นคู่ในการทำการแสดงถ้าเขาไม่ไหวยังไงทางด้านพีพีก็ต้องช่วยอยู่แล้วนะคะ
โอ้โห
ก็ออกมาอัปเดตกันนะจ๊ะ
อ่ะก็ขอให้หายไวๆกันแล้วกันนะคะหลายๆคนตอนนี้นะคะคนรอบข้างของดิฉันก็ติดโควิดกันไปหลายคนแล้วคุณผู้ชม
เยอะเยอะเยอะนะ
นะ ก็ให้ระมัดระวังร่างกายและสุขภาพก็แล้วกันหรือถ้าเป็นอยู่แล้วก็ขอให้หายไวๆหายแล้วนะคะถ้าประสบปัญหาเรื่องลองโควิดก็รักษาช่วงคอกันให้ดีก็แล้วกันเป็นห่วง
ค่ะ ก็จริงเนาะ เรื่องสุขภาพนี่สำคัญจริงๆนะคะพี่พีออกมาประเด็นนี้ดิฉันขออัปเดตอีกได้ไหม
ค่ะ ได้สิ
เขาพูดถึงประเด็นที่แบบว่าศิลปินในดวงใจของเขาอย่างคุณแจ็คสันหวังเนี่ยเขาเจอกันในงาน
ทำไมคะ อ่า
แล้ววันนั้นคุณแจ็คสันหวังชวนเขาไปเตะบอลกับคุณ
อ่าไปไหม
แล้ว เขาบอกว่าอ๋อเขาไม่ถนัดใช้ขาเขาปฏิเสธไปว่าไม่ไป
<laughs> ไม่ไปนะ
ไม่ได้ไปเขาบอกว่าติดจริงๆแต่ว่าก็ชอบความน่ารักของคุณแจ็คสันหวังไง
เออ อื
นะคะก็อัปเดตกันไปด้วยอัปเดตเรื่องคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยว่าแบบคุณพ่อคุณแม่เขาจะมี
ม
moment แบบน่ารักน่ารักกันแบบนี้นะคะ
อื ม เมื่อสักครู่เนี้เป็นข่าวแค่แบบ LL เรื่องบอกรักกัน
อ่ะ
มา